ลับของคำตอบ คือคำถามต่อไปต่อไปต่อ
ห้องนี้ห้องอะไรคะ
ห้องควบคุมการถลุงเหล็กครับ ซึ่งการถลุงเหล็กก็คือการใช้ความร้อน หลอมละลายสินแร่เหล็กเพื่อแยกมลทินออกจากน้ำเหล็กนะครับ ก่อนที่จะนำน้ำเหล็กที่ได้ไปใช้ในขั้นตอนต่อไปครับ
ส่วนขั้นตอนการถลุงเหล็กจะเริ่มจากนำวัตถุดิบหลักๆทั้งสามอย่าง คือก้อนสินแร่เหล็ก ถ่านโค้กและหินปูน ใส่กล่องติดล้อแล่นตามสายพานขึ้นไปใส่บนยอดเตา ซึ่งสูงประมาณตึก ยี่สิบห้า ชั้น ตามด้วยแร่ธาตุอื่นๆอีกนิดหน่อยตามสูตรใส่รวมในเตาถลุง ที่มีความร้อนสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งเกิดจากการอัดอากาศร้อนประมาณ หนึ่งพัน องศาเข้าไปในเตา เพื่อให้เกิดการหลอมละลายรวมกันของแร่ธาตุต่างๆโดยมีถ่านโค้กทำให้เกิดพลังงานในการเผาไหม้และหินปูนช่วยแยกสารที่ไม่ต้องการ ซึ่งภาษาเหล็กเรียกว่ามลทินออกจากเหล็ก ซึ่งหลอมละลายกลายเป็นน้ำเหล็กร้อนจัดสีแดงฉานไม่ต่างจากลาวาที่ไหลออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ
ตรงนี้นะคะเป็นด้านล่างของเตาถลุงเหล็กนะคะ ที่พี่เฮออธิบายให้ฟัง หลังจากที่เอาสินแร่เหล็กถ่านโค้กแล้วก็หินปูน มาถลุงรวมกันในเตาแล้ว ในความร้อนที่สูงมากเนี่ยนะคะ ก็จะได้น้ำเหล็กค่ะออกมาด้านใต้ ตอนนี้ก็เลยเหมือนเรามาอยู่ใต้ภูเขาไฟเลยค่ะ เห็นคนที่ทำงานนี่บอกว่าหน้ามันมาก คนงาน ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขายังสามารถทำงานอยู่ได้นี่แค่ยืนตรงนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังจะสุกแล้วอะค่ะ ทีนี้เห็นเอาแท่งเหล็กเนี่ยเขี่ยลงไปในลาวาตรงนี้ทำเพื่ออะไรคะ
เพราะว่าบางทีมันจับตัวกันเป็นก้อน ก็เลยต้องเขี่ยอย่างนี้แหละครับ เพื่อให้มันแตกตัวแล้วก็ไหลผ่านกันไม่ได้
แล้วเข้าไปอยู่สักใกล้ลาวาขนาดนั้นไม่ร้อนเหรอคะ
ร้อนครับร้อนร้อนแน่ๆ แต่เราต้องใส่เสื้อผ้าเป็นอุปกรณ์ป้องกันความร้อนนะครับ
ทั้งชุดนี้คือกันความร้อนได้ แล้วหน้านะคะ
หน้าก็อย่างนี้ไงครับ <laughs>
เตาร้อนขนาดนี้ใช้อะไรทำเตา
เตาเนี่ยนะครับ โครงสร้างโดยรอบเป็นเหล็กครับ แต่เหล็กอยู่ใกล้น้ำเหล็กไม่ได้ครับ เพราะว่าจะทำให้เหล็กหลอมละลายได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตาหรือบริเวณที่น้ำเหล็กไหลผ่าน ก็ต้องมีวัสดุชนิดพิเศษที่เรียกว่าอิฐทนไฟ ซึ่งไม่ใช่อิฐธรรมดานะครับ แต่มีคุณสมบัติพิเศษในการป้องกันความร้อน เป็นอิฐที่สั่งทำพิเศษและนำเข้าจากต่างประเทศครับ
ในกระบวนการในเตาเผาตรงนี้อะค่ะ พอเราผ่านกระบวนการความร้อนแล้วเราได้อะไรมาบ้างได้อะไร
อันแรกที่ได้แน่ๆก็คือน้ำเหล็กครับ อันที่สองที่ตามมาก็ได้ตะกรัน ซึ่งเป็นวัสดุเจือปนโดยมีหินปูนเนี่ยแหละครับ เป็นตัวช่วยแยกออกมาจากน้ำเหล็ก ตะกันจริงๆแล้วมีประโยชน์มากนะครับ เอาไปใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตซีเมนต์ หรือใช้ในการก่อสร้าง และอย่างสุดท้ายเราจะได้อากาศร้อนครับ ซึ่งยังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ เราก็สามารถนำมาใช้ในการปั่นไฟ หรือว่าผลิตกระแสไฟฟ้าก็ได้นะครับ
แล้วพอเมื่อเราได้น้ำเหล็กที่เราต้องการมากที่สุด พอไหลออกมาจากเตานี้แล้วน้ำเหล็กไปไหนอะคะ
น้ำเหล็กจะถูกบรรจุลงในรถตอร์ปิโดคาร์ครับ
เคยได้ยินชื่อรถมาเยอะค่ะ แต่ว่า รถคันนี้ชื่อตอร์ปิโดค่ะ นี่ชื่อหวาดเสียวมาก เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
น้ำเหล็กสีแดงฉานคล้ายๆลาวาที่กำลังเทลงมาใส่รถนี้นะคะ ก็คือน้ำเหล็กที่ออกมาจากเตาถลุงเหล็กเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนรถนะคะที่ใช้ในการบรรทุกน้ำเหล็กนะคะ ที่จะเดินทางไปขั้นตอนต่อไปนั้น แต่ก่อนนี้เรียกว่ารถตอร์ปิโดคาร์นะคะ
หน้าตาของรถตอร์ปิโดคาร์ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะคล้ายๆกับลูกรักบี้ค่ะ ก็คือจะทำมานะคะ เพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิความร้อนของเหล็กให้คงอยู่ค่ะ แล้วก็จะไหลผ่านรางแบบนี้ละค่ะ ไปอีกจุดหนึ่งค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นน้ำเหล็กนะคะ ที่ถลุงเสร็จแล้วไหลออกมาจากเตา แล้วก็เดินทางด้วยรถตอร์ปิโดหรือว่าตอร์ปิโดคาร์นะคะ น้ำเหล็กจะเดินทางมาที่นี่ค่ะ อีกส่วนหนึ่งของโรงงานถลุงเหล็กนะคะ
ค่ะ ที่นี่นะคะน่าจะเป็นโรงงานนะคะ ที่ทำหน้าที่ผสมนะคะ สูตรนะคะ เพื่อให้ได้เหล็กนะคะ ที่มีคุณภาพแล้วก็ตรงกับความต้องการของโรงงานค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเตาที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นกำลังทำอย่างไรนะคะ และทำแล้วเนี่ยเหล็กที่ได้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
เมื่อน้ำเหล็กเดินทางมาถึงที่นี่แล้วมาทำอะไรคะ
เอ่อที่นี่คือโรงงานผลิตเหล็กกล้าครับ เอ่อโรงงานนี้จะนำน้ำเหล็กเข้ามาปรุงแต่งให้กลายเป็นน้ำเหล็กกล้าครับ โดยการพ่นออกซิเจนเข้าไปลดคาร์บอนให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมครับ
น้ำเหล็กกับน้ำเหล็กกล้าต่างกันยังไงคะ
เอ่อ น้ำเหล็กคือเหล็กที่อยู่ในรูปของของเหลวอุณหภูมิสูง เป็นผลผลิตที่ได้จากโรงงานถลุงเหล็ก น้ำเหล็กเนี่ยมีปริมาณคาร์บอนสูงเกินกว่าที่ลูกค้าจะนำไปใช้งานได้ จึงต้องปรับแต่งให้กลายเป็นน้ำเหล็กกล้าครับ
เหล็กกับเหล็กกล้านี่อะไรแข็งกว่ากัน
เหล็กที่ได้จากน้ำเหล็กเนี่ยมีความแข็งไม่ต่างจากเหล็กกล้าเลย แต่เปราะแตกง่าย จึงไม่เหมาะกับการที่จะนำไปใช้งาน ส่วนเหล็กกล้าเนี่ยมีความเหนียวยืดหยุ่นสูงกว่า และขึ้นรูปง่ายกว่าครับ
พี่เหลียงอธิบายว่าขั้นตอนการปรุงเหล็กนั้นนะคะ จะต้องเริ่มจากการนำน้ำเหล็กที่ได้จากการถลุงใส่ลงไปในเตา จากนั้นก็ใส่ออกซิเจนลงไป เพื่อลดปริมาณคาร์บอนในน้ำเหล็ก เพื่อให้น้ำเหล็กกลายเป็นเหล็กสุก หรือว่าเหล็กกล้า เพื่อการใช้งานในกระบวนการแปรรูป น้ำเหล็กจะต้องผ่านอุณหภูมิของเตา ที่เรียกว่ามนุษย์ตกลงไปก็ไม่มีทางรอด หรือว่าเหลือซากแน่นอนค่ะก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส ในเวลา สิบห้า นาทีค่ะ นอกจากตื่นตาตื่นใจกับความอลังการของหม้อนะคะ ที่ไว้สำหรับ ทำความร้อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เหล็กกลายเป็นเหล็กสุกนะคะ มดงานตัวเล็กๆนี่ทำให้เราต้องตกใจค่ะ อยู่ได้ไงใกล้เตาขนาดนั้นน่ะ นอกจากการใส่ออกซิเจนแล้วนะคะ การปรุงแต่งน้ำเหล็กจะต้องเติมแร่ธาตุอื่นๆและเศษเหล็กลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้ได้เหล็กกล้าที่มีคุณสมบัติในการแปรรูปตามที่ลูกค้าต้องการ หรือขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไร เมื่อปรุงแต่งเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพลิกเตาเทน้ำเหล็กกล้าลงมาด้านล่าง เพื่อส่งต่อไปยังขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเหล็กกล้าก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วล่ะค่ะ ไฟมา น่ากลัวมาก ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะได้อยู่ใกล้เหล็กสุกอย่างใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนค่ะ
เมื่อได้น้ำเหล็กกล้าที่มีคุณสมบัติเหล็กตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยค่ะ ไปไหนต่อคะ
ก็ไปสู่การหล่อขึ้นรูปนะครับ
น้ำเหล็กที่เราเห็นอยู่ในเตานี้นะคะ ก็คือน้ำเหล็กที่พี่เขาบอกว่าเป็นน้ำเหล็กกล้าค่ะ เมื่อผ่านการผสมกับออกซิเจน ผสมกับแร่ธาตุหรือว่าโลหะต่างๆ เพื่อให้ได้คุณสมบัติของเนื้อเหล็กตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเหล็กก็จะไหลลงมาในเตานี้แหละค่ะ เพื่อเดินทางไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำให้น้ำเหล็กนะคะ กลายเป็นเหล็กแท่งอย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ หรือว่าจะให้อธิบายอย่างเข้าใจง่าย ๆนะคะ ก็เหมือนกับการทำไอศกรีมค่ะ เมื่อเราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องเอาไปขึ้นให้เป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรงต่างๆ ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานได้หรือว่าเอาไปรับประทานได้ค่ะ